สมเด็จพระปิยมหาราช บรมนาถบพิตรอดิศร ทรงเลิกทาสเป็นไทยเกียรติกำจร อนุสรณ์ฝากไว้ให้รู้เรียน ตั้งมหามกุฏมหาจุฬา เด่นสง่าวิชาการสารเสถียร ให้พระสงฆ์ไทยศึกษาภาคเพียร นานจำเนียรศึกษาพิลาสคุณ พัฒนาโลกคู่ธรรมนำผสาน วิชาการแกนหลักแรงผลักหนุน สองแรงสองผสานการเป็นคุณ จักค้ำจุนไทยอยู่รอดปลอดภัย น้อมสำนึกพระกรุณาธิคุณ ที่การุณปวงราชทุกเหล่าไทย ก้มกราบยุคลบาทภูวนัย ด้วยดวงใจจงรักเปี่ยมภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์นิวส์วัน